เลยอ่ะมันเอาตาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTA V โอ้โห3 รอบแล้ววันเนี้ยนะครับวันนี้อยู่กับคุณขวัญเฟนเกซี่นะครับปุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
แล้วก็คุณหนอนแคส gaming นะครับผม
ครับผม
นะคุณหนอนไปบวชมาเป็นไงบ้างครับ
เป็นคนนะ
<laughs> เป็นคนอ๋อไม่ได้เป็นพระเหรอตอนบวชอ่ะ
เป็นคนที่เหมือนจะ เป็นก็ไปบวชมากลับมาไงก็เป็นคนนะ
อ๋อกลับมาเป็นคนละอ๋อ
อ๋อ
โอเคครับ
ครับ
<laughs> แล้วทำอะไรทำไมตำรวจตามไล่ฆ่ากันล่ะ
เขาไม่ได้ตามไล่ฆ่าผมโอ้
ขายยา
คุณ
<laughs> ล้อเล่น
อ๋อยาเนี่ยมันเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว
ขายยา
นั่นไงนั่นไงว่าไป ไหนคุณหนอนจุดไฟให้ดูดิไหนคุณจุดไฟยังไง
ไปเลยฮะ
วุบจบแปลงร่าง
จุดอย่างเงี้ยแหละฮะ
นี่
ไหนโอ้
Fantastic Four นะครับมนุษย์ไฟมนุษย์ไม้ขีดมนุษย์ท็อต
มันไม่ขีดตัว
นะ ไหนยังไม่
เนี่ย
อะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยครับ
ไม่
โอ้ย
อย่าทำร้ายคนท้องครับ
ไอ้ขวัญแม่ง ทุกทยานแล้วดูชุดคุณขวัญแม่งโคตรป้าเลยใครเขาเลือกให้วะ
โอ้ย ผ้าตรงไหนชุดเราจะสวยมันชุดเดรส you know
นี่นางพญาไฟ
ว่าอะไรมาเดินชายหาดใส่ส้นสูงด้วยนะฮะ
dress ใช
เอายังจะจุดไฟยังคุณหนอน
่
จุดไฟอะไรครับ
นี่ไงจุดไฟกองนี้ไงไหนบอกว่าจะทำไฟพญาไฟให้ดูหน่อย
ยาไฟเลยครับ
ทำยังไงเหรอเดี๋ยวรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเรา
โอ้โหเอาดิ
เอา
โอ้ย
เอาไอ้นั่นแหละ
เป้าหมายติดไฟแล้วเป้าหมายติดไฟ
ตาย
<laughs> เฮ้ยไม่ตายหน้า
เฮ้ยเฮ้ยขอตังค์โอ้ยตังค์น้อย งกจังเลยเอาตายเหรอ
เอาตาย
เอาไม่ตายอย่าอย่า
จริง
โอ้ยน้ำลายติดจอ
รู้จักปักหนอนน้อยเกินไปแล้ว
อย่า
มาแล้วค่ะเมื่อกี้
โอ้โหเขาจะเอาด้ามปืนทุบผม
ลมแดด
อย่าฆ่าผมไหนจะทำไฟยังไงให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ให้ทำไฟอะไร
ไม่รู้อ่ะก็ที่คุณบอกว่าคุณทำดงพญาไฟได้ไหน ทำให้ดูหน่อย
พญาไฟอะไรแตก
เอา ขวดแตก
กระจกแตก
ก็เมื่อกี้ครับจุดไฟติดตัวแค่นั้นนะครับดงพญาไฟครับ
ขวดเนี่ย อ๋อเหรออ๋อแค่นั้นอ่ะนะเฮ้ยไม่เลยเว้ยเฮ้ย
อะไรมันไหม้อะไรวะยังไม่เห็นอะไรมันไหม้เลย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเห็นควัน
กูเห็น
เดี๋ยวมันก็ไม่แล้ว
ขึ้น
กูเห็นแต่กันชน
รอครับ
เฮ้ย
หน้า
นั่นไงไปแล้ว
ล้อไหม้แล้วเอาแล้วครับ
เออ
ล้อไหม้
ไหนดงพญาไฟ
เฮ้ยจะพ่นไฟแล้วจะพ่นไฟแล้ว
อ้าวเหี้ยไหม้ทั้งคันแล้วมึง
จะระเบิดปะวะยี่
ระเบิดเปล่าวะ
ติดสายสี่ล้อแล้ว
อาจจะระเบิดนะ
เย็ด
ว้ายว้ายแต่ว่าระเบิด
แล้วคุณขวัญยืนทำอะไรตรงนั้นอ่ะ เขาออกมาอย่าง
อุ้ยแม่ง
ไอ้ตำรวจมาอะไรวะโดนเฉยเลย
อ่า
คุณขวัญแม่งโคตรน่าใส่โคตรอ่ะ
เออ อย่าตายนี่ ทำไมอ่อนแอ
ไม่ขวัญลุกเอาเกือบต่อยอะ
กา
อะไรวะทำไมตำรวจต้องตามล่ากูด้วยวะกูทำอะไรเนี่ย
เออพี่หนอมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
เออกูยืนอยู่เฉยๆเนี่ย กูแค่ค้ายาว่างนิดหน่อย
หน้าเหมือนโจรไง
โหแต่งตัวเป็น FBI ขนาดนี้เหมือนโจรได้ไงโอ้โหรอเรา
เออ อุตส่าห์แบบใส่สูทแล้วใช่ไหม
กุ๊บจ๊อบอย่า
ไหนว่าเขาหนีไปไหนแล้วว่าคุณหนอน <laughs> อยากไปหาอะไร
ได้ไงอ่ะ
ขโมยได้พี่ถ้าตำรวจแม่งลงแล้วขโมยได้
อยากไปหาอะไรที่ผับเล่นนะครับ พาไปผับหน่อยครับ
ไปผับเหรอ
ขวัญ navigator นี่ครับ
อีกแล้วเหรอโอเค
ไปผับกัน
ผับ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 
<laughs> วันนี้จะไปแบบจิ๊บปึ๊บจิ๊บปึ๊บหน่อยครับนะ
อ่ะ
จึ๊บปึ๊บคืออะไรครับ
ไปตาม Navigator เลยค่ะ
ไม่รู้ <laughs> มันคือการแบบว่าไปดื่มเหล้าดิ้งดิ้งไงแบบจิ๊บปึ๊บจิ๊บปึ๊บ
อ้าว
ครับจะ
จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ
โอเคตอนนี้ถึงผับแล้วนะครับ
ทำไมคุณ ไม่ถึง
Yeah
ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมต้องตัดออกไปเพราะว่า <laughs> กระตุก
ตามเจมาน้อง
มากๆมีบัตรประชาชนไหมไอ้น้อง
<laughs>
ทำไมครับ
มี
เอ้าเฮ้ย
อ้าวจับ
โอ้ยอ
อะไร
ไข่เขาทำไมครับเขาจับ
ย่าอย่าอย่าอย่า
ใครจับไข่อะไรไปเที่ยวผับกันดีกว่า
อะไรวะเข้าผับเนี่ยไม่ต้องตรวจบัตรอะไรเลยเหรอ
เข้ามา มี ATM นะคะสามารถเบิกตังค์ได้นะ
หน้าเราแก่แล้ว ไหนดิกดดิ
กดไงอะ
ฝากตังค์ในนี้ได้ป่ะ
เดี๋ยวฝากตังก่อน
ก็แค่ กด E ได้ฝากได้ฝากได้
นะครับฝากให้หมดเลยครับ deposit
กดยังไงวะไม่เห็นกดได้เลย
พี่กด E ดิ
เดี๋ยวมันได้ตู้กลางตู้เดียว
เดี๋ยว อาจจะเกี่ยว
แน่นอนเลยครับ
หลบไปดิ หลบไปดิ
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยว
ต่อยต่อย
พี่ไหน
ก่อนดิ
พี่ต่อยต่อย
กดตังค์อยู่
เออ
เออ
อ้าวสวัสดีน้องสาว
เอาแล้ว เอาแล้วมันรู้รหัสกูได้ไงวะ
น้องสาวขอดิ้งสักแก้วหนึ่งดิ
พี่กดเองอะเหรอ อ่า
อยากกินนมอ่ะไม่อยากกินเหล้าเท่าไหร่อ่ะน้องสาว
อ่า
อัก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 
กินอีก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 พี่กินอีก
หรือเขาแบบ กินอีก
กินอีกกินอีก
กินอะไรเดี๋ยว
<laughs> กินอีกดิ
กินอีกเอาให้เมาเอาให้เมากินอีก
เมาไม่เอา เดี๋ยวเดินไม่ได้เราต้องมีภารกิจอย่างอื่นต้องทำเนี่ยเห็นไหมน่ะอะไรกำลังหมุนหมุนอยู่น่ะอ้าวน้องสาว
น้องจ๋า <laughs> น้องสาวมีกัญชาไหมน้องขอสักสองสามกลีบ
อะไรอ่ะ
ลองกดไปดูสิ
สองสามกรีบ
ของสอง
มันให้ผมทำอะไรเนี่ย
ก็
โอ้โหนี่มัน credit card อะไรเนี่ย ไม่เอา ทำไมกดเราต้องใช้ credit card ด้วยเหรอ
ไม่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 
โอ้โห โอ้โหเห็นแล้วยืนขึ้นเลยครับ
แสดงว่าพี่ฝากตังค์หมดหรือเปล่า
ดูดิ ไง
โอ้โหแต่ละคนขอเดินชนได้ไหม
นี่เป็นกายกรรมนี่เป็นกายกรรมนะครับนะไม่ได้แบบลามกอะไรเลยนะครับ
กายกรรม
กิจกรรมกวางเจา
ใช่ <laughs> เนี่ย
เอาดูครับ
ปกตินี่
เขาเมื่อยขาเขาเล่นโยคะเห็นเปล่า
เออกายกรรม
ปกตินี่ผมมักจะเห็นขวัญชอบทำอย่างเงี้ยฮะตอนเวลาเต้นจัดแดน
<laughs> ขวัญชอบเล่นโยคะไง
ว่า
เสาหักอะพี่ <laughs> ขวัญทำเนี่ย
<laughs> ลงมาเสร็จเสานี่เอียง
งอหมดเสาอะ
<laughs> งอ
แล้วมีอะไรอย่างอื่นแบบเป็นแบบพรีเมียมพรีเมียมอีกไหม
จัดว่าเด็ดก็นั่นเลยค่ะ
มี เปล่า
private dance ค่ะ
ไหนอะ
ไม่ต้องโกงตูด
ไหน
เอาดิ
ไม่มีใครสนใจขวัญอยากโกงตูด
ขวัญก็
ไม่หนูดูอยู่
แล้วขวัญโกงตูดทำไมวะ
หนูให้ตังค์นี่ไงหนู
โอ้โหดูคนรวยดูคนรวยโอ้แจกตังค์
นี่ให้ตังค์เขาด้วยนี่ เลนครับเลนเลยโปรยโปรย
โวยตังค์โวยตังค์
ไม่ธรรมดาเอาบ้างดิเอาบ้างดิมีเปล่าวะเนี่ยมี
กด E
อย่าพี่
ตังค์ไหมเนี่ย
อ่ะกด E อ่า
แม่งเสียเยอะเสียเยอะ
น้องพี่ไม่รวย
อ่ะไปแล้ว
อ้าวเวรกรรมหนีพี่ไปเลย
อ้าวเดี๋ยวควักปืนได้ไหมเนี่ยแหมไปสอย
ยังนี่ private นั้นก็กับคนที่เดินเดินไปเดินมาเนี่ยค่ะ
อ่ะดิ ไหนลองดิ
ลองดูลองดู
เอาดิ
อาจจะคนเนี่ยคนนี้ก็ได้
แล้วทำยังไงอะ
เออเธอลองให้หน่อย
เดินไปใกล้มันเดี๋ยวมันจะถามว่า private dance ไหมก็กด E ไป
Let's go somewhere ไปที่อื่นกันนะ โอเคจ้าเฮ้ยมึงอย่าขวางดิวะกูกำลังจะขึ้นสวรรค์ชั้น
<laughs> บัง อิจฉา
7
แย่งแย่ง
อิจฉาอิจฉา
ไม่เอาก็ได้คนเนี้ยช่างมันนะดูเดี๋ยวมันรัดเป็นข้าวต้มมัดเลยตัวมันเนี่ย
<laughs> ขัดขวางครับ เห็นเพื่อนได้ดี
เห็นเนี่ยอยากได้เนี่ยบาร์เนี่ยพนักงานคนนี้นะ
ดื่มดิดื่มเยอะ
นี่ใครมีใครสนมีใครนั่นเขาปะเนี่ยทำไมเขาเดินเข้าห้องเนี้ย
ๆอะไรอ่ะ เอานี่มัน ไม่ใช่ห้องของเราอ่ะ
เออมันไม่ใช่พี่ต้องไปรอมันมาต้องรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเขาไปไหนกันเนี่ยไปห้องเครื่องอะไรของเรา
เนี่ยเข้าไปข้างในนี่แล้วเธอก็เข้าไปดิเอ้ยมึงก็เข้าไปดิ
เข้าไปข้างในเลยเหรอแล้วก็ได้สวีวีวีเลยป่ะ
เออ ลองดิ
ใช่นี่คนนี้พี่ลองถามดู
ผมไม่มีตังค์พอเขาบอก
เธอจ๋าเธอจ๋า
คุณต้องเบิกตังค์ออกมาก่อนมั้ง
โอ้เพิ่งจะฝากตังค์เมื่อกี้
น้องจ๋ารู้จักการแบบ
แบบผัก
อะไรนะ
อะไรครับ
จะอธิบายยังไงดีวะ <laughs> ให้มันไม่
ผู้หญิงเขาน่ารักจัง
<laughs> ไม่น่าเกลียดเกินไป
<laughs> เฮ้ยคนนี้ไม่เอาไอ้เหี้ยหน้าตาเหมือนพี่สาวกู
<laughs>
แหมหายากจริง
วันนี้อยู่แต่ผับอะไม่ทำอะไรครับ
เสร็จยังไปดูลองดูอยากให้พี่กันรู้
เฮ้ยด้านหลังนี่เข้าได้นี่ว่า
เฮ้ยทำไมเขาเข้าได้ผมจะไปซื้อบ้างแล้ว
นี่ไง
เขาเข้าได้แสดงว่าเขาซื้อบริการไปแล้ว
ไหนพี่สาวอ่ะพี่สาวมา
โอ้โหยโอ้โหยถึงขั้นยืนขึ้นนะครับฉากนี้ตัดนะคุณผู้ชมฮะตัดนะตัดนะ
โอ้ย
คัดคัด โอ้โห
ไปแล้วจ้าเนี่ยพี่ส
ได้ไหมพี่
เฮ้ย
าวน้องหนอน
ต้องรอเขาก่อน
มีรูดไอ้นี่ลงไหมไอ้แบบผ้าม่านเนี่ย
รุดอะไรลง
ไม่มีอ่ะ
ไหนวะ
โอ้โห
นี่ห้องแต่งตัวนี่นะ
รอเขาเดินช้าอยู่เขาเดินช้าอยู่เข้ามาละ
โอ้ย
อ้ายเขินจังเลย
<laughs> ลองดูแล้วกันนะ
อ้าย
อะไรเนี่ย
ไม่โอ้แล้วคลิปผมจะปล่อยได้ยังไงเนี่ยตรงนี้ผมเบลอร์แล้วกันนะไม่ได้ครับ อุ้ยทัดได้ด้วยอ่ะ อุ้ย
นะครับใครที่เคยบอกว่าคุณกันนะเป็นคนแบบสุภาพบุรุษนะ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยผมสุภาพ
ครับไม่ใช่ เขาเป็นคนที่แบบว่า
อุ้ย
มันไปหุ้ยอยู่แถวไหนวะ
ไม่ได้นะเนี่ย
คุยอยู่ห้องข้างๆไปอะค่ะ
อยู่กันได้ยังไงอ่ะ
ไม่โอเคเลยไปเถอะไปเถอะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันวะฮะ
นิสัยไม่ดีคุณขวัญนะพามา
<laughs> ก็ใครบอกอยากมาวะ
คุณขวัญคนเดียวเลยเนี่ย ฝากตังก่อน
ใคร
เนี่ยเสียตังค์เล่นเลยเนี่ยฝากตังค์แป๊บ
ข้างรถเนี่ย
โอเคไปเราจะไปเป็นแก๊งมอไซค์นะครับวันนี้ มาแล้วครับ ไปดิครับรออะไร
ไฟเหรอ
ไหนไปไหนกันดีครับเพื่อน
ทำไมหมวกกันน็อกมันดูโหลๆทุกคนเลยวะ
วันนี้จะไปแว้นกัน <laughs>
ไม่รู้
ไปดิไปแล้วครับวันนี้เราจะ
มันมี
เอาแล้วจอดทำไมเนี่ย
เอ้า <laughs> ไม่รู้จะไปไหน
อุ้ยเริ่มเช้าแล้วผมชอบตอนกลางวันมากกว่าตอนกลางคืนนะครับรู้สึกว่าไม่กระตุก <laughs> ย้ำจังเลยเนี่ย ไปไหนดี
เขาไปไหนกันแล้ว
ฝั่งนี้พี่หนอน
คุณหนอนเขามีอีโคกอะอยากพาเขาไปค่ายทหารน่ะ
อู้ อู้ อีโคกไหนวะ
พกอะไรพี่
มี
อ๋อจรวดเหรอมีจรวด
ค่ายทหารเหรอ
เขา มีปืนวิทไซ
ไปขับถังกันดีกว่าไหม
ไหนคุณจะพาผมไปไหนโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยอะไรใครชน
โอ้ย
ขอโทษครับ
ตายเลย
ขอโทษ
นี่ครับเราต้องย่ำยีนะครับ
โอ้
เหรอ
ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำครับ เงินอยู่ไหนอะเงินอยู่ไหน
โคตรโหดอ่ะ
โอ้โห
พี่ขับชนผมติดดาวเฉย
ทำไม โอ้ยนี่โอ้โหกูได้มอไซค์ตำรวจตรงนี้มอไซค์แล้วเนี่ย
ไหนวะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์อีกแล้วนะ
ไปครับเราไปหาอะไรเล่นกันแถวนอกเมืองดีกว่าครับในเมืองกระตุกโอ๊ยเกือบชน
เอา
มันไปยังไงวะมันมีเนิน
ลงไปอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ อย่างเงี้ยนะโอ
โอ๊
้
ยโอ้โห
ขึ้นไม่ได้ชันจัดต้องเสริมแรงก่อน
เอา อะไรกันวะเนี่ย
นี่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ข้างบนมีรถไฟ อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยพี่หนอนมีครกใช่ไหมพี่
ยิงรถไฟ
ใช่ใช่
ไปหยุดรถไฟกันไปหยุดรถไฟไปหยุดรถไฟเปล่า
เราไปหยุดรถไฟกันเร็ว ตาม
ไปหยุด
อยู่รถไฟได้ด้วย
ไปครับเอาละฮะแก๊งแว้น
รถไฟ
แล้ว
มหานคร ไป รถไฟก็รถไฟเถอะเจอข้าเข้าไปเดี๋ยวร้อง
เฮ้ยมันต้องขับบนนั้นเหรอเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องแล้วสิ
เฮ้ยฝันอย่าเบียดเอ้ย
เอาดิขวัญเอาสักหนึ่งศพขวัญ
ไม่เอา
เอาดิเร็วเร็วเร็ว
มันจะเกิดไกล
เอาแล้วครับมาแล้วครับ
มันหยุด มันหยุดรถไฟยังไงวะ
ไปขับไปข้างหน้าขับไปข้างหน้าแล้วยิงรถไฟเลย
พี่หนอนมายังอ่ะอ๋ออยู่ข้างหน้า
อีคกอ่ะ
ยิงเลยเหรอ่ะ
เออ ไปเลยครับ
กูจะโดนกี่ดาววะเนี่ย เดี๋ยวขอตั้งล้ำก่อนแหม
เดี๋ยวขับมารอขับมารอ
อย่า อ๋อจะยิงคนขับเหรอ
ขับมารอไงพี่ก็รีบขับมาดิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาล่ะคนขับตายแล้วครับ
เอา แล้วกระโด
เอาแล้วดูเขาลง
ดลงอะไร อย่าบอกนะ
คนขับตายแล้วพี่เร็วๆมาแล้ว
เร็วเร็วมาแล้ว เตรียมยิงล็อกเป้า
ยิง
หลบไป
ยิง
ล็อกเกอร์
จากเป้าเลย
ออก
กระเด็นแน่เลยว่ะเราอ่ะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย
เฮ้ยมอไซค์กู
ไม่ เห็นจะโดนอะไรเลยวะ
ไหนไม่เห็นมันจะหยุดเลยวะ
มันต้องใช้ไอ้นี่หรือเปล่าต้องใช้ระเบิดเปล่าอันนี้อาจจะไม่หยุดหรือเปล่า
ระเบิดอ่ะ
ยิงตรง ยิงข้างๆนี่พี่ลองยิงข้างๆอย่าไปยิงแบบตรงกลาง
อาจจะไม่แรง
มันหุ้มเกาะ
มันไม่ยอมล็อกเป้าให้อ่ะมันยิงแล้วมันจะหยุดจริงเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ลองดู เอาฮะแว้นมาขโมยรถไฟ นะครับ
มันขโมยกันได้เหรอรถไฟอ่ะ
ไม่รู้ เอาลักใส่หลังรถกลับบ้าน เอาแล้วครับพระเอกมาแล้วยิงไอ้ขวัญแทนเลยแล้วกันเอาดิเอาดิ โอ้ แม่งไม่ได้อะไรเอ้าแล้วรถกูจะระเบิดเฉยเลยเอ้าเวน
บนรถไฟมันไร้เทียมทานอ่ะอย่าไปยุ่งกับมันเลยจริง
เออรถไฟแม่งโหดเดี๋ยวขอขึ้นด้วยครับ
เอาถอดหมวกทิ้งด้วย
ไปครับไปที่อื่นกันดีกว่า ซ้อนคุณวูฟเลยครับคุณหนอน
พี่หนอนก็ไปซ้อนคุณวูฟ
เอ้าไม่เป็นไร
มันจะพังแล้ว
ฟัง
มันจะพังแล้วควันขึ้น
ไม่เป็นไร มันระเบิดมันก็เฟี้ยวดี
<laughs>
ขอคันมึงเนี่ยแหละอ้าว
เอามาเลยมา
อ๋อ
ไปไหนกันดี
อ๋อหมวกกันน็อกใครวะมันจะได้เป็นคลิปไหมเนี่ย
<laughs> เนี่ยแหละ คลิปไร้สาระไปเรื่อย มันมีอะไรทำวะเนี่ยมันไม่มีอะไรทำเลยเออไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยไปไหนเนี่ยไปไหนดี
ขึ้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอคุณ
การโดดร่มอ่ะมันโดดกันยังไงวะร่ม
กระโดดร่มปะล่ะ
เออไปดิขึ้นเขาไปก็ได้
พาพี่หนอนไปโดดร่มตรงเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเลย
อ๋อ ตีลังกาด้วยไงแล้วโอ้โหสุดยอดอ๋อ
<laughs> นี่แหละ GTA เขาเป็นเกมแบบ Open World ไงเราไม่มีจุดหมาย
ทำอะไรก็ได้ไง
เฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้ตรงนี้ขึ้นได้
ไหน
เนี่ย
ขึ้นไปดิครับรออะไร
ขึ้นอะไร ขึ้นอ๋อ
ขึ้นไปดิครับรออะไร
ขึ้นกังหันเหรอ
เออเผื่อจะมีที่โดดร่มให้ด้วยก็ได้นะดูก่อน
โดดร่มได้เปล่า ผมนี่รีบขึ้นเลย
โอ้โหกูจะตายแม่ง
อะไรนะ
กูจะตีลังกาหน่อยแม่งเอ้ย
วูฟอย่าดูกระโปรงกางเกงเขานะ
เก่ง
อืม
เฮ้รู้สึกว่าบาซูก้าได้ใช้แล้วงานเนี้ย
กน
ขาเบียดมาแล้วครับ
โอ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ยไปไปมามาเนี่ย
อะไรนะ
ไปไปมาอ๋อ
ขาอ๋ออะไร
อะไรอ่ะเขาทำอะไร
อะไร อะไร
ไปมามันก็สูงเหมือนกันนะครับนะอ้าว
อะไร
What the fuck โอ้
อย่าพักอย่าพักมันตก
โอ้ แม่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ร้ายกาจมาก โหดสัสอะ โอ้โหเรียก แม่งโคตรโหดอะแม่งยังเถื่อน
โอ้ ท่านมาเฮ้ยเปิดประตูดิ
มา อยู่ปะ
เปิดประตูเปิดประตู
อยู่คุกครับอยู่คุกนี่ทำอะไรกันดี
เยี่ยมเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว เปิดประตูชั้นในอีกอันน่า
เอ อเข้าไปเลย
อ้าวไอ้เหี้ยกูขับรถสะกิดนิดนึงมึง โอ้โห
อ้าวแล้วกูแดงด้วยเลยทีนี้
alert เลย
แล้วแค่เนี้ยเข้ามามีแค่เนี้ย
ไม่รู้
บูเหรอ
มึงจะส่งใครมากูบูหมดกูแอบรถก่อน
โอ
อ่ะ
้
เดี๋ยวเราดูครับ
คนกำลังเข้าไปเยอะเลยนะคะนั่น
เรารอดูครับ ดูซิว่าเขาจะบูได้นานแค่ไหนครับที่จริงเขาก็เอาเราด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
มันจะ เอาชิบหายกูตายกู
เอาแล้วโอ้
อุ้ย อุ้ย
คุณหนอนบูเบอร์อะไรเนี่ย โอ
ดอก้
ย
ดอกเดียวจบ
แม่งยิงเข้าหัวตาย
โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอย่าอย่าอุ้ย
เอาอย่าปีน อย่าปีน อย่าพี่โอ้โหมันห้อยมาแล้วมันห้อยมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่ให้ออกแล้วมั้งนี่โอ
มันไม่เปิดวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหุยรถนี้แม่งเกาะหนาวะ
้ ยโอ้ยโอ้ย
เปิดดิ
เฮ้ย รถแม่งดีว่ะ
เออโคตรหนาเอ้ยจะตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ยไม่ได้ครับเราต้องหลบไปได้ครับ
เลือดผมยังไม่ลดเลยอ่ะพี่
จริงป่ะผมนี่ลดไปแล้วครับไปแล้วจ้า
เออ
ใครยิงพี่หนอนอ่ะ
แบบนี้นี่ต้องขึ้นเขาครับ
แม่งรถแม่งแรงอยู่เนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ถ้ายิงโดนเดี๋ยวพี่หนอนก็โดนตำรวจจับ
ม้วนนี่ครับ ม้วนนี่ครับ ไปดิครับรออะไรครับโอ้โห
ยิงขู่ๆเฉยๆ
โอ
ให้มันดัง้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ยิงขู่ด้วย
คุณว่าเราจะรอดไหมคุณหนุ่ม
ตรงไปพี่ตรงไปตรงไปหาอุโมงค์หาอุโมงค์
อย่า
อุโมงค์เหรอ
อ้าวตำรวจขับชนกันเป็นว่าเล่น
อย่าอยู่บนถนนนะพี่พยายามอยู่ในป่าไว้
ไปแล้วจ้าเขาเขียวเลย
เอาดิขวัญขโมยดิ
ขึ้นมาแล้วครับ
ขโมยโดนปะวะติด
ขึ้น
ไอ
ลอง
มาแล้วครับ
แน่เลย
พี่อย่าตรงไปนะมันทะเลแล้ว
ทะเล
นั่น
เอา
เหรอ
ไง
ขวัญทำไมทำอะไรลงไปอ่ะเดี๋ยวช่วยก่อน
ขึ้นไหวไหมเนี่ย
ไปทะเลปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไปแล้วนะ
ตามที่ mark ไว้อะไปตามที่ mark
นะครับช่วยขวัญเสร็จแล้วกู
โอ้
ติดอะติดอะ
ช่วยเองต่อ
แม่งโคตรวิบากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยติด ไม่ครับรถเรามาเพื่อวิบากครับตำรวจจะมาส่งมาสู้อะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ขวาไปเลนขวาไปเลนขวาดิ
รถ
วิ่ง
ตาย
อะไรวะ เอาตายผมตายแล้วผมเอา
ผมก็ตายเหมือนกันนะครับโอ้เซ็งเลยอะไรวะ
ตายไหม
ไม
เอาเอาไอ้ห่ำเมื่อรถเสือกคว่ำอีกเฮีย
่ ไม่หนู
รอรับด้วย โอเค NKC ข้างหัว 3,000 นะครับ
อ้าว
เอาตำรวจแม่งชนกูอย่างงี้มันผิดกฎหมายเนี่ย
เร็วๆผมจะ
ทำไมฉันติดโหเยอะขนาดเนี้ย
ตายแล้ว
ไปดิครับ4 ดาวเท่าเดิม
มาเลยครับมาแล้วครับกูไปบ้าง
โอ้โหแล้ว รถยางแตก2 อัน
อืม
จะรอดไหมเนี่ยวันนี้
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหแล้วแม่งปิดทางซะขนาดนี้
เฮลิคอปเตอร์
<laughs> พี่หนอมติดปะ
ฮะ
ติดดาวปะ
ติดอะไรอ่ะ ติดดิ ติดกันทั่วหมดตอนเนี้ย
อย่า
อย่าให้มันยิง
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกค้างเลยเนี่ย
เอาทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ
กระตุกจนค้างเลยอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดเซิร์ฟวะเนี่ยโทษคนเปิดเซิร์ฟ
โอ้
เกี่ยวเหรอ
ตายด้วยเลยอะไรวะ
ตุกอ่ะผมไม่ผิดอ่ะ
โอ้ มาเดี๋ยวจะเข้าไปในค่ายทหารนะครับรอสองคนนั้นขึ้นมานะครับเราจะเข้าไปแล้วนะครับนะ นี่จะเป็นชีวิตสุดท้ายที่เราจะไป อะไร
คือ
แล้วเขาทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น
เขาขึ้นไม่ได้
กูเล่นสุด
อะไรโอ้ย
เสริมแรงมาขึ้นมา เกือบไหวแล้วเกือบไหวแล้วเดี๋ยวไปดันตูดเดี๋ยวไปดันตูด
มันดันได้เดี๋ยวช่วยเข็นเดี๋ยวช่วยเข็นเดี๋ยวช่วยเข็น
โอ้ย
โอ้ยความ
เฮียมัน
มา
อะไรวะเนี่ย
เอาไปเดี๋ยวช่วยดัน
โอ้
ไป
โอ้ขึ้นแล้วอีกนิดนึง
โอ้ย
เร็วเร็ว ช่วยแล้วไอ้เร็ว
โอ้ย
ได้แล้วเว้ย
เลย
ได้แล้วเว้ย
โอ
โอ้ดันตูดดันเด้อ่
้ยโคตรเท
โอ
ช่วยกันดัน้
เจ๋งเจ๋ง
เอาแล้วกูไม่ไหวเฉยแล้ว
กูยาวแล้ว
ลงมาก่อนลงมาก่อนแล้วขึ้นไปใหม่
เดี๋ยว เราเสริมแรงก่อน
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไม่ไปแล้ว พี่กันทำเลย
เดี๋ยวก่อนดิแล้วทำไมไปสูงนักหนาแล้วโอ้ย เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
รถเราก็เริ่มไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วนะ
มันจะได้เจอค่ายทหารไหมเนี่ย
วนกลับมาได้แล้ว
ไปไหนพี่ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น
ขึ้น นี่
อ้าว
จะไม่ไปค่ายทหารเลยเนี่ยอยู่ทางนี้เล่นมุกวะเนี่ย
แล้ว ไหนวะ
ถอยหลังกลับมากลับด้าน
ต้องกลับลำรถเหรอ
กลับลำ
ใช่กลับลำรถ
บ้าเปล่าเฮ้ยกลับลำเดี๋ยวก็ไหลดิ
อาจจะขึ้นไปสุดๆก่อนใช่ไหมไอ้เฮียไปไม่ไหวอีกแล้ว
<laughs>
เร็ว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 
เล่นเลย เดี๋ยวก็จะมีน้องมาเมนอีกมีทางเข้าง่ายกว่านี้นะพี่ไม่ครับเราจะเข้าอย่างเงี้ย
ลงไป รักษาระดับให้อยู่ข้างบนบน
เอาแล้วกลับลำรถมาแล้วเว้ย
เขากลับมายัง
เดี๋ยวเราไปอยู่หลังเขาเดี๋ยวไปอยู่หลังเขา
กลับมาแล้ว โอเค
ให้เขาไปก่อน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้
ซ้ายซ้ายหน่อยเออตรงตรง
อืม
โอเค
อ่า
เต็มแรง
ไปเลยไป
เต็มแรง
โอเคโอเค
เลยไปแล้วครับไป
เต็มแรงไอ้
เอาเบี้ยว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 
เย้ หายแล้ว
เอาเร็วอย่าคว่ำอย่าคว่ำวิ่งสิครับ
อีดาวมาแล้ว
ไปไปพี่ไป
ไป
เร็วเร็ว
เอาออกทำไมมันนี่พี่
เร็ว ทางไหนทางไหนทางนี้แล้วกัน
ไปแล้วไปเลย
โอ้
ต้องไปขึ้นเจ็ตขึ้นเจ็ตขึ้นเจ็ต
ระวังรถถังนะครับขึ้นเจ็ตขับไม่เป็น
ต้องไปขึ้นเจ็ตเจ็ตเจ็ต
ไปไหนไปไหน
ไม่รู้กลับ
ต้องไปหา
ขึ้นรถ
ไปเถอะ
เจ็ตระวังรถ
พี่มาเปล่า
เอาตัวรอดให้ได้ก็พอแล้ว
เร็ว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 
ไปดูแล้วกูทิ้งไงไอ้เหี้ย
โอ้ ยโอ้ย
ไหนเจ็ตวะ
ยังไงเจ็ต เอาเปล่าเธอจะไปเอาเปล่าเอาเปล่า
ไหนเจ็ตเออ เอาจอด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 
เอาเร็วลงลงลงเร็วไป
ทางไหน
<laughs> ส่งพวกขโมยของก่อนเร็ว
ว้ามาแล้ว
โอ้ยกระตุกกระตุกเบาๆ
ขึ้นเจ็ตแล้วขับยังไงวะ
ไหนดูดิดูขวัญขับเจ็ต
จริงเอ๊ะ
ขับไปยังเนี่ย
เดี๋ยวดิยังทันขึ้นเลย
เร็ว
อุ้ยอุ้ยขับไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยขับไม่
เร็วไปเลยไปเลยเร็ว
เดี๋ยวให้คน
เร็ว
กินเจ๊แถวไหนกันวะ
นี่เจ็ตอยู่ตรงนี้ตรงกลาง
ขับยังไงวะขับยังไงวะ
เร็วขึ้นดิ
เป็น
ดูดิเขาขึ้นยังเขาขึ้นยังวะไหนวะเจ็ตเขาอยู่ไหน
ชนยังไงอะ ชนยังไงอะ ขับไม่
โทนกด control
แล้วไอ้ก็ถอยหลังไปหน้าอยู่นั่นแหละเจ็ตอะ
อู้ยกระโดดอ้อ
ไม่เคยขับเจ็ต
ไปเร็วเจ็ตเจ็ต
กระโด ดเรือบินเรือบิน
มันเอาปีกไหนขึ้นวะกูงงว่ะ
ไปด้วยไปด้วย
เอาเร็วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเร็ว
อะไรเฮ้ยนั่งได้สองคนไปแล้วไปแล้ว
อ้ายขึ้นแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจ็ตก็ไปแล้วครับหนึ่งคันครับ
นั่งได้สองคนปะวะ
เจ็ตก็ไปแล้วครับ
ว้ายว้ายอู้ย
เอา
เอาพี่
โดนตำรวจยิง
แล้วสิกู
เอาพี่เอาไปพี่เอาไปเดี๋ยวผมไปขับ
ขับเป็นป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เร็วเร็วเร็วทำเวลาหน่อย
เป็นความคิดที่ผิดมากนะคะเราจะขี่เจ็ตหนีนะคะเพราะว่ามันมีตำรวจยิงค่ะ
โอ้ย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 
แม่งขับยังไงวะขับไม่เป็น
เดี๋ยวกูขับโชว์กูขับโชว์
มีทหารยิงนะพี่ระวัง
โอ้ยตายพี่ผมตายแล้วโอ้ยตายคาเจ็ตเลยเจ็ตแม่
ขึ้น ขึ้นขึ้นยังไงขึ้นไม่เป็นกดไลค์
กด S
F ขึ้น
S
ยิงดิครับ
โอ้
ก็เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะสำหรับของผมนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
แหมผมก็รู้ว่าน้องๆนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าติดใจก็ Subscribe และก็อย่าลืมนะครับแนะนำผมให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยส่วนใครอยากดูคลิปอื่นๆหรือคลิปต่อไปคลิกตามนี้เลยครับ เย้